มาคลิปนี้เราก็จะมาสรุปกิจกรรม ROX x FAT TIGER กันนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือน สอง ถึง เจ็ด เดือน สาม นะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็จะอยู่ที่ สิบหก วันนะ ส่วนกิจกรรมนี้มีอะไรกันบ้างนะครับมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมาเดี๋ยวเราเข้าไปที่ไอคอนรูปกิจกรรมของเขากันก่อนเลยนะครับ ไอคอนของกิจกรรมของเขาก็คือตรงนี้เลยนะบันทึกการเดินทางของ Fat Tiger นะครับ กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจออีก สาม กิจกรรมย่อยนะ มาที่กิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับผู้รางวัลสมบัตินะครับ กิจกรรมนี้คืออะไร ก็คือใช้ตั๋วในการสุ่มนั่นแหละครับทุกคน ส่วนตั๋วในการสุ่มหาได้ยังไงนะครับ ก็หาได้จากกิจกรรมที่ สาม นั่นแหละ เดี๋ยวผมอธิบายกิจกรรมที่ สาม ทีหลังละกันนะครับ มาหน้ากิจกรรมนี้กันต่อเลยนะสำหรับตั๋วในการสุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้ diamond ในการซื้อได้เช่นกันนะ ก็กดเข้าไปนะครับ ตั๋วในการสุ่มหนึ่งครั้งก็จะอยู่ที่ หกร้อย diamond นะครับทุกคน เมื่อเราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ ยอด diamond ที่เราจ่ายไปนะ ก็จะมาสะสมในกลางภูกระดานนั่นเอง อย่างเช่นยอดสะสมในกลางภูกระดานของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ สาม ล้านกว่า diamond แล้วนะ ยอดสะสมตรงนี้นะครับ มีไว้ทำไมก็ง่าย ๆเลยนะครับ เมื่อเรามาตกที่ diamond สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของ diamond กลางภูกระดานนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ สาม ล้าน diamond ของภูกระดานนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามแสน diamond นั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆตก สิบเปอร์เซ็นต์ของ diamond นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนกระดานตัวนี้นะครับ เรามีโอกาสได้รับเหรียญต่างๆ ของกิจกรรมนี้ด้วยนะ อย่างเช่นเหรียญทองแดงนะครับ รวมถึงเหรียญทองของกิจกรรมนี้ด้วยนะ ส่วนเหรียญต่างๆของกิจกรรมนี้นะครับ มีไว้ทำไมก็มีไว้แลกของของกิจกรรมนี้นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดู เอ็น พี ซี อีกทีนึงนะว่าของกิจกรรมนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายของในกระดานกันต่อดีกว่านะครับ ของในกระดานก็จะมีสมุดการ์ดฟ้าแล้วก็สมุดการ์ดทองด้วยนะ มาที่สมุดการ์ดฟ้ากันก่อนเลยนะครับ ส่วนสมุดการ์ดฟ้านะเราต้องไปสุ่มการ์ดฟ้าข้างในกันอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ ส่วนการ์ดฟ้าแต่ละใบนะครับ โอกาสที่เราจะได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็ต้องสุ่มเอานะครับ แล้วแต่ดวงเลยนะ ส่วนสมุดการ์ดทองก็เช่นกันนะครับ เราต้องไปสุ่มข้างในอีกทีนึงนะ โอกาสได้รับการ์ดแต่ละใบก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ มาที่สัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะได้เป็นระดับ เอส เลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง tiger นั่นแหละ แล้วก็รวมถึงนะเราจะได้ใบสืบทอดขั้นสูงด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ โอกาสที่เราจะได้ของแต่ละอย่างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะ พอกดเข้ามาแล้วก็กดไปที่ preview ของรางวัลได้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการออกของแต่ละอย่างก็จะประมาณนี้เลยนะ โอกาสที่เราจะได้ของแต่ละอย่างก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ โอกาสที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงกับการ์ดทองรวมถึง diamond ก็ค่อนข้างจะน้อยอยู่นะ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้เหรียญต่างๆของกิจกรรมก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน Collection Pack กันบ้างนะ เขาก็มีขายเหมือนกันนะครับ ส่วนของกิจกรรมก็จะมีขายอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ มาที่อันแรกกันก่อนเลยนะ เขาก็จะขายเป็น diamond นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า diamond นั่นเองนะ อันนี้ก็จะได้ ห้า ตั๋วนะครับจำกัดในการซื้อต่อคนก็จะอยู่ที่ หก ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนอันที่ สอง ก็ทั้งหมด สิบ ตั๋วนะ ราคาเป็น diamond ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า diamond นะครับ อันนี้จำกัดต่อคนก็จะอยู่ที่ เจ็ด ครั้งนะครับ มาต่อกันที่อันที่ สาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที เอช บาทแล้วนะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้า บาทนะ ก็จะได้ สิบ ตั๋วนะครับ ส่วน หนึ่งร้อย ตั๋วราคาอยู่ที่ สามพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้ถ้ามีตังก็จัดได้เลยนะครับผมแต่ส่วนตัวไม่มีตังนะอันนี้ขอเป็นสายฟรีแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะสำหรับแพ็กกิจกรรมที่มีขายก็จะมีขายอยู่ประมาณนี้นะครับต่อที่กิจกรรมที่สองนะครับก็คือเส้นทางเที่ยวเล่นกิจกรรมนี้คืออะไรนะครับก็คือการเดินทางรายวันนะก็คือ quest รายวันนั่นแหละครับเพื่อนๆเมื่อเราทำ quest สำเร็จนะครับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เมื่อเราสะสม อี เอ็กซ์ พี ครบ ยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ พี นะครับก็จะได้หนึ่งเลเวลนั่นเองเมื่อเราได้เลเวลแล้วนะเราสามารถรับของรางวัลตามกิจกรรมที่สามได้เลยนะครับสำหรับเลเวลก็จะตันที่สามสิบนะครับส่วน quest รายวันที่เขามีให้ก็จะมีทั้งหมดเจ็ด quest นะเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมด สี่สิบ อี เอ็กซ์ พี ต่อวันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็คิดเอานะครับมันมีกิจกรรมทั้งหมดสิบหกวันนะเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อวันอยู่ที่สี่สิบนะครับอันนี้เราจะถึงเลเวลสามสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเพื่อนๆก็ไปบวกกันเอานะส่วน limit milestone คืออะไรนะก็คือการเติม diamond นั่นแหละครับเพื่อนๆก็คือการเติม diamond สะสมนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างจะเยอะเลยนะอันนี้ถ้าใครเป็นสายเติมก็ค่อนข้างจะไปไวเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่สองนะเส้นทางเที่ยวเล่นเดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมที่สามกันดีกว่ามาต่อที่ห้องของขวัญเที่ยวเล่นนะอันนี้ผมเกริ่นไปแล้วนะเมื่อเราทำ quest กิจกรรมที่สองเสร็จแล้วใช่ไหมครับเมื่อเราได้เลเวลเท่าไหร่นะครับเราสามารถรับของรางวัลตามเลเวลนั้นไปได้เลยนะครับของรางวัลที่ผมอยากได้ประมาณหนึ่งก็คือเลเวลสิบหกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นในส่วนหัวนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้เลยนะก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถได้รับท่าทางด้วยนะตามเลเวลต่างๆเลยนะครับแล้วก็ของรางวัลเลเวลถัดมาที่อยากได้นะครับก็คือชุดแฟชั่นนั่นเองก็จะได้รับในช่วงเลเวลยี่สิบหกนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดแฟชั่นครบชุดเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ พอใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะส่วนตัวในการสุ่มของกิจกรรมที่หนึ่งนะครับเราจะได้รับในช่วงเลเวลยี่สิบหกถึงสามสิบเลยนะก็ค่อนข้างเลเวลค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ เอ็น พี ซี แรกของรางวัลกันบ้างดีกว่านะครับส่วน เอ็น พี ซี นี้อยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่กลางเมืองพอนเทลล่าเลยนะก็จะมี เอ็น พี ซี เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็กดร้านค้าแลกรางวัลได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะรวมถึงท่าทางต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกชุดแฟชั่นต่างๆนะก็ประมาณนี้เลยนะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงเราก็สามารถแลกได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆแต่เหรียญในการแลกก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะส่วนสมุดการ์ดนะครับก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะแต่เหรียญในการแลกก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ของรางวัลที่เราสามารถแลกได้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถมาคลิกดูกันได้เลยนะก็จะอยู่ที่กลางเมืองพอนเทลล่าเลยนะครับสำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะมาก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการ์ดแล้วก็ชุดแฟชั่นกันบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนการ์ดทองนะครับ ส่วนตัวของสัตว์เลี้ยงก็จะบวกอยู่ประมาณนี้นะ ส่วนของกิจกรรมนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ หรือใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับผม